ว่าจะมาทำชาเลนจ์เตะฟุตบอลจะไกลกว่ากันไหมครับ ลองไปเตะ ไปดูเลยนะครับ
เตะข้างไหนข้างไหน
ข้างซ้ายกับข้างขวาครับ
อย่างละกี่ครั้ง
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย
ได้ไหม20 เมตร
เย้
ได้20 เมตรประมาณนี้
จะมาเตะ สามรอบครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าว ครั้งที่สองแล้วนะครับ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งพ่อยังไม่ได้ถ่าย เอาเสือ
ที่สามแล้วนะครับ
อย่าเพิ่งพ่อยังไม่ถ่าย
ก็เฉย